อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม GTA V Roleplay เมืองโนวันนะครับ วันนี้เราเข้ามาช่วงสามทุ่มครึ่ง ก็กำลังจะมีเหตุการณ์อุ้มระหว่างสูตรขาว แล้วก็บูไดมอนด์เนาะเราก็เลยมา standby กันที่สอนอเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์อุ้ม ไปดูกัน
ไม่ไม่
อะไรอะไรโอ้ไต่ก็ไม่โดนโอ้อาอย่าพี่อย่าผมตีครั้งเดียวอย่าอย่า
เอ๊ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ตีก็ไม่โดนอันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้
เคี้ยวโทษโทษโทษหมัดมันบลูทูธ
มัดบลูทูธ
อยากวัดเวทกันหน่อยไหมป๊าว่างๆเดี๋ยวไปวัดเวทกันเพราะว่าป๊าไม่สู้ผมหรอกเพราะผมชนะป๊าตลอดไง อันนี้อันนี้ลูกบุญธรรมเหรอ อู้แรง แรงจริง อันเนี้ย
ไหวเปล่าครับตลอ
อืม
ถ้าบอกไม่ไหวพี่จะช่วยไหมครับ
ไหวดิ
ถ้าบอกไม่ไหวพี่จะช่วยไหมครับ
โอ้ยสิบสามคนเลยน่าไหวอยู่แล้วแหละสิบสามคนน่ะ
ได้อยู่สิบสามคนเลย
โอ้ยเหมือนวันนั้นน่ะเจ็ดคนยังจับได้หนึ่งคนเลยนะใช่ปะ
จริงๆจับได้หมดเลยพี่เจ้าผมปะถ้าไม่ดีอ่ะ
เอออันไหนก็ตามที่พี่บอกอันไหนตามที่พี่ส่งให้อันไหนก็เขามีสิทธิ์อันแหละ
เคยหนีได้ครั้งหนึ่ง
เออครั้งหนึ่ง
โอเคครับ
ตามที่พี่บอกด้วยอันแหละตามที่พิมพ์ไปเพิ่มเติมอันไหนก็อะไร
อ่าได้ได้ครับพี่ได้ได้อะ
ห้ามจอดตรงแถวๆแก๊งเขาเขาเนี่ยน่ะ
ว่าธนาคารนะ
ว่าธนาคารนะผม
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องซ่อมมันมันเบิกเก็บใหม่ได้แล้วพี่ผมผมไปเบิกเก็บใหม่ไปแล้ว
เฮ้ย
ไอ้บอย ไอ้เฮียลืมกูเลย
อ่าระเบิดบ้านครับจบครับไปกลับกลับกลับเปิดบ้าน
เหมือนเขาเปิดบ้านว่ะ
ระเบิดบ้านครับทุกคนไปเตรียมเตรียมเตรียม
เตรียมอะไรน้ำมันน้ำมันให้พร้อมนะ
กี้ไม่ใช่เห็นไหมบอกแล้ว
ระเบิดระเบิดบ้านเรารู้แล้วว่าระเบิดอ่ะเราเช็คเลยเราไปได้แล้ว
อ่าผมใกล้ถึงแล้วนะครับเอาวางใกล้ถึง
พี่
ระวังระวังไปพัด
ให้พี่พี่ขับหน่อยฮอ
พี่นั่งขับวันนี้นี่นั่ง
ตอนที่ผมถึงวอร์โซนแล้วทำไงให้รอรอเขาตีกันก่อนไหม
พี่พี่พี่จะขับใช่ไหมพี่
ไม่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 ขึ้นเลย
ตอนนี้ผมใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะ
เอ้ยให้ผม
ไม่ไปรอไปรอแถวๆนั้นก่อนรอเขาตีกันเสร็จก่อนรอค่อยเข้า
สแกนบ้านบูไดมอนด์ใช่ไหม
เมืองบนเหมือนเดิมนะ
บูไดมอนด์ครับพี่บูไดมอนด์ บ้านคนน้อยครับวันเนี้ย
ลงลงจอดเลยไหมพี่หรือว่า standby เฉย
standby
ไม่ standby รอลงฮอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 ดูก่อนว่าใครอุ้มยังไม่ห่อ
ขาวอยู่
สามสี่กำลังเตรียมแล้วนะซ่อมรถแล้วตอนเนี้ยสามตบรวมในบ้านนะตอนเนี้ยเขา
ตอนนี้เขากำลังเตรียมห่อเขาอุ้มอยู่ ผมรอล็อกรอล็อกอยู่
ตำรวจขายข้างล่างขึ้นมาข้างบน
ขึ้นมาขึ้นมาบนเขา
รถเขาออกรถพุ่งออกเลยนะ
สูตรขาวมีรถทั้งหมดสิบกว่าคัน
ห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้ว
บ้านอยู่เลย
เข้าเลยไหมเข้าเลยไหม
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลย
ห่อแล้วกำลังขึ้นรถ
พี่เจอห่อไหม
สามสี่น่าจะไปแน่
สามสี่สามสี่มาสามสี่มาสามสี่ห่อสามสี่สามสี่
เคสป้าหรือว่าเคสเดียว
ตลบยิงเลยนะ
สองเคส
สองเคสแล้วสองเคสแล้วตอนเนี้ยสี่
ห่อล็อกสามสี่ไว้แล้ว
แตกแตกแตกสามสี่แตกหลังหลังขวาแตกหลังขวาแตกสามสี่หลังขวาแตก
สามห้าอยู่ไหนสามห้า
สามห้าด้วยใช่ไหม
สามห้าสามห้าตามอยู่
สามห้า
ขึ้นเขาขึ้นเขา
สามสี่หลังขวาแตกแล้วนะ
ลงเขา
พี่ล็อกล็อก
กำลังขึ้นสูงสุดนะอาวันเจอแล้ว
ล็อกได้ไหมพี่พี่พี่
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
สุดเลยใช่ไหมพี่ตอนนั้น
กำลังไต่ขึ้นกำลังไต่ขึ้นไต่ขึ้นอยู่ไต่ขึ้นสูงสุดแล้ว
กูตกแน่เลย
ไอ้บอยอยู่สันเขาครับอยู่สันเขากำลังลง
อ้าว
ความความ
ไหลยาวครับอุ้ย กบไหลยาว
เขาอยู่ในซอกเขานะกำลังขึ้นลายเขาขึ้นข้างบนนะ
ผมยังหาทางลงไม่ได้เลยพี่ตอนนี้
ตอนนี้ลงเขาแล้วนะลงเขามาถึงถนนทางรถไฟแล้ว
พอดแม่งยังปัดเลย
มุ่งตรงหมู่บ้านฮาเล่ครับ หมู่บ้าน เอ็ม ซี กำลังจะไปบ้านกำลังจะไปบ้าน
เปิดเลนเปิดเลนขวาหน่อยเปิดเลนขวาหน่อยเปิดเลนขวาหน่อย
เข้าบ้านแน่นอนครับเข้าบ้านแน่นอน
ครับเขาปัดเขาปัดเขาปัด
เอาเข้าบ้าน
ครับมีรถเตรียมรอแล้วมีรถเตรียมรอแล้ว
เปิดสกิดว่ะ
ปิดเกมนะครับปิดเกม เข้าเลยเข้าเลย
รอรอห้านาทีห้านาที
หลังบ้านเขาอยู่หลังบ้าน
ผมไปแยกแยกไปดูอีกเคสหนึ่งนะ
สามสี่กำลังขึ้นรถแล้วนะสามสี่กำลังขึ้นรถแล้ว
โอ้เออ
ขึ้นแล้วเขาขึ้นแล้วเขาขึ้นแล้วกำลังออกกำลังออกอาสามสี่กำลังออก
อยู่สามสี่เหมือนเดิมครับ
โอเคชนเลยนะ
เอาน่าจะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เลยเลยไปไปไป
ปืนยังครับเอามันปืนยัง
ฟื้นเลยอาวัน
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วอาวันฟื้น
แล้ว
ใจเย็นดีพี่
โอ้เขาชนเนี่ยข้างหลังเนี่ยไอ้แท็กเนี่ย
ก่อนเซนดี้ชอมาแล้ว
กี่เคส
ไปก็ได้มั้ง
กี่เคสกี่เคส
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เริ่มนานยังเริ่มนานยัง
เข้าบ้านแล้วทีนึงนะ
เพิ่งเริ่ม
ไปสวนสน
ห้านาทีหกนาทีที่แล้ว
เขาคว่ำ
แล้วนะ
ไหน
อยู่แถวรางรถไฟ
แถวกระดาษเออแถวรางรถไฟ
เดี๋ยวรางรถไฟรางเรเบล
เดี๋ยวยิงล้อให้
อยู่เลเบลแล้วอยู่ตรงนี้อยู่เลเบลแล้ว
พี่ใครว่างประกาศหน่อยได้ไหมบอกว่าห้ามชนรถตำรวจอะพี่ผมโดนแท็กคนยับเลยเนี่ย
สักครู่จะไปเลย
ไว้
เขาลายเดิมเลยครับ
เขาแอบซอกเขาเขาแอบซอกเขา ค่อยๆลงนะตรงนี้เหินแล้วลงเลยนะน่ะค่อยๆลง
กลับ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 เขากลับขึ้น
มันเบรกฉุด
เขาติดเขาติด
มันมันใช้ยางอะไรวะหนึบจังวะ
เออนะเออ
เขาติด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 เร็วมาเร็วเร็วเร็วด่วนเลย
เขาติดเร็ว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 ติด
ติดติดคือ
ติดหินนะเขาติดหิน
ติดซอกหิน
ไม่ได้พี่มันยิงไม่ได้
เออมันอยู่เนิน
ไม่ได้เลยนะ
เสียหลักแล้วเสียหลักแล้วลงแล้วลงแล้ว
รถโทษ
ไปเลยไปเลยคนกันเองไม่ปลือน้อง ตอนนี้ตอนนี้เริ่มแล้ว
ข้างหน้าเป็นน้ำนะอย่าเลยนะตำรวจ
โอ้ยแท็กเลย
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งแท็ก
ตอนนี้ขึ้นเขาอีกแล้วนะ เขาคว่ำเขาคว่ำเร็วเร็วเร็วด่วนเลย
เอาเอาเอา
ดู
เฮ้ยมีฟิกยางฟรี
ชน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 
เช็คล้อเช็คล้อ
ทำเลยทำเลยทำเลย
เช็คเช็คล้อยัง
แตกรอเลย
กี่ล้อกี่ล้อ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
ซ่อมเลยใช่ไหม
ตรงที่ตุยตรงเนี้ยมีไหมตรงเนี้ยที่หมอจอดอยู่
อยู่ยังพี่เซียว
ออกตัวแล้วออกตัวแล้ว
ยิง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 
อีกสักครู่จะทำการรีประเทศกรุณาออกจากประเทศด้วยครับ
ประกาศเลยไหมล่ะห้าห้านาที
เลยประกาศเลยประกาศเลยประกาศเลยห้านาที
โอ้โหโคตรเซียนเลยว่ะ
ลงเขาลง
ยิงยิงยิง อะไรกันอีกความแล้วความแล้วความแล้ว
แตกเฮ้ย
เฮ้ยคนคนหายไปคนนึงป่ะเนี่ยคนหายไปไหนวะ
ตบลุดตบลุดจุดก่อนจุดก่อน
คนไหนคนไหนไปไหน ศพหายไปไหนศพหายไปไหน
แตกเหรอ
อ่าเราเราจะ retake สอนอไหนครับผม
นอก
ตอนนอนตอนนอนค้างเลยพี่
ไอ้มาเซราตี้
เริ่มที่เดิมดิเริ่มที่เดิมดิ
มีใครเห็นศพป่ะ
แคสครับผมหรือศพแคส
ศพลอยศพลอยศพลอย
ศพ
ขับลอยอยู่ด้านบนครับ
ศพลงมาแล้ว
นี่ไง เช็คเลยได้ บอกให้ศพแคปเวลา
แคปเวลาแคปเวลาด้วยแคปเวลาด้วย
ทำเวลาด้วยนะครับห้าที่สุดท้าย
แคปเวลาด้วย
แล้วพี่
เทเราเทปเวลา
แล้วก็ retake เลยก็ได้หรือว่าจะไล่ต่อห้านาทีเองสองนาทีเองนะ
หรือได้
ไปตั้งหลักเถอะไปตั้งหลักดีกว่า
ไล่ไล่ไล่ก่อนไหมไล่ก่อนไหมหรือว่าตั้งหลัก
ผมไม่ได้ไปเอาศพ
อย่าเหินเลยอย่าเหินเลยระวัง
ลงน้ำเด้อลงน้ำเด้อ ทางรถไฟทางรถไฟ ทางรถไฟข้ามแม่น้ำ
ขอไปดัก
เข้าอุโมงค์แล้วเข้าอุโมงค์แล้วครับ ถึงไม้แล้วนะถึงไม้แล้ว กำลังขึ้นเขาไม้ เขาจอดเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ ไปแท็กไปแท็กไปแท็ก แท็กขาวดำ แท็กขาวดำขึ้นเขาแล้ว ขึ้นเขาวอร์โซน ตอนนี้ฮอไล่ยิงยางอยู่
ไหนอะอยู่ตรงไหนอะเจอละ
อยู่บนเขาอยู่บนเขาฮอไล่ยิงยางอยู่ ตามเลยตามเลยตามเลย เหมือนหลังขวาเขาแตกแล้วนะหลังขวาน่ะ
แตกแล้วพี่จากขวาแตกแล้วไปแล้ว
ขึ้นถึงยอดเขาเก็บอาวุธแล้ว
ตรงหิมะครับ
เดี๋ยวบอกเขาหยุดเลยกลับไปดีเลย
หยุดก่อนหยุดก่อน
บอกว่าอะไร
นมหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ
ครับประกาศ
หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ
ไป
หยุดก่อนครับ
ทรายดีกว่าสนทะเลทรายเริ่ม retake สนทะเลทราย
retake ได้เลยทะเลทราย
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วเรียบร้อย
พี่บอกเรื่องสนทะเลทรายเลยครับ
เมื่อกี้รถคนที่อุ้มนั้นนี้เขาแตกกี่ล้อ
ล้อเดียวครับหลังขวา
ขวาแล้วมีอันนี้ใช่ไหมมีฮอแท็ก
ไม่มีเพื่อนเขาเลยนะฮออยู่
มีฮอแท็ก
ตำรวจหมดเลยครับ
ก็ตำรวจหมดเลยเห็นป่ะพี่บอกแล้ว
ฮอแท็ก
แต่ว่าไม่มีรถเพื่อนเขาเลยนะเพื่อนเขาไม่มีสักคันเลย
งั้นก็ตามทำตามเหมือนไอ้เมื่อวานเนาะใช่ไหมดีไหม
ใช่พี่
แล้วก็ทำเขาด้วย
แต่ผมขอที่เดิมครับทางนั้น
อ่าเนาะ
บนเขา
โอเคไหมครับ
ที่เดิม
ถ้า
โอเคครับไม่มีปัญหาครับ
โอเคเจ
เขาหิมะ
ไปไปครับไปเขาหิมะไป
เนี่ยรถคันนี้ไง
เบอร์คอเบอร์คอ
นั่งฮอด้วยสัญญาณชีพผมไม่ค่อยดีว่ะ
เฮ้มาแล้ว
เอ้ยปัดหัวกู
แล้วกูขึ้นทางไหนล่ะเออขึ้นทางนู้นเฉย
โอเคเรื่อง
เอ้ยมาสองเคสใช่ไหมพี่
สองคันคล้ายกันด้วยคันแบบเนี้ย
ไม้แรกใช่ปะ
ว่าเพราะว่าเขามาโถมเคสนี้กันหมดไง
เขาอุ้มแล้วนะเขาอุ้มแล้วนะ
แล้วฝั่งนู้นไม่มีคนช่วยเลยนะเพื่อนเขาอ่ะ
เขาขึ้นรถแล้วนะขึ้นรถแล้วนะ
หนึ่งดีกับเออสองนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเลย
ยังอยู่สันเขาอยู่ เขาติดลมแล้วติดลมแล้ว
บังเหรอ
มอนญาติเขามาหรือเปล่าครับ
ข้างหน้ามี อาร์ สามสี่ จอดรอช่วยอยู่นะ
หมดนะหลังหมดนะ
ใช่ปะ
ญาติเพียบเลย
สี่ล้อเปลี่ยนอยู่นะครับ
เขตปะ
ระวังระวังรถมันพุ่งมาชน เขาขึ้นเขาเขาขึ้นเขา ขึ้นเขาผีขึ้นเขาผี
คนคนหนึ่งกำลังเอาไปพาไปโรงพยาบาลครับ
ตำรวจคนไหนสลบกดเคสปกติเลยนะครับเดี๋ยวหมอชุดจะมารักษา
มีรถเสียคอยคุมอยู่นะลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เขาเปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน
เขาเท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 
เขาเปลี่ยนคันจะเอา อาร์ สามสี่ ไป เขาขึ้น อาร์ สาม เขาล้มเขาล้มเขาล้ม
ขึ้น อาร์ สามสี่ เขาขึ้น อาร์ สามสี่ เขาขึ้น อาร์ สามสี่
เอ้ยญาติเขามาช่วยอยู่
สามสี่คว่ำสามสี่คว่ำ
สามสี่คว่ำ
สามสี่เหินลงด้านด้านคว่ำแล้ว เอ้ยทันไหมวะ ทางรถไฟทางรถไฟ ทางรถไฟยาวๆเลยนะ
ตามเลยตำรวจตามเลย
เขาคว่ำเขาคว่ำ
ศพศพอยู่คันไหนครับตอนนี้
เจอไหมพี่
แท็กแท็ก
แท็กขาว
ยิงเลยตำรวจยิงเลย
รถพังรถผมพังรถผมพัง
รถเขาคว่ำเขาคว่ำ
อยู่นะระวังนะ
เฮียปี้
ชิงธงชิงธง
เราเปลี่ยนอยู่สามสี่ด้วยเราเปลี่ยนอยู่เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้วเขาลงขึ้นสามสี่
สนามบิน
วิ่งยาวแล้วครับ
สามห้าตอนนี้
ขึ้นสามสี่ไปแล้ว แท็กแล้วแท็กแล้ว
ข้างล่างเลยพี่ใต้ตีนเลย
ที่ขายยาจะตกน้ำแล้ว ลองตกน้ำเด้อ ออกขวาออกขวา
ทางขึ้นอ่ะ ทางออก
เขาเจอญาติบัมอยู่นะตอนนี้ เขาเปลี่ยนจะเปลี่ยนรถเขาลงรถแล้วไปแท็กสีขาว
ตรงไหนเจอเจอเจอ อุ้ยผม taser ผมไม่ทำงานแตกหลังซ้าย
เจอเจอเจอ
อยู่เรียบน้ำเลยเรียบน้ำ ขึ้นไฮเวย์ไปแล้ว
ไต่เขาไต่ผมไต่ไม่ได้นะ
เขาเขาคว่ำเขาคว่ำอยู่ด้านล่าง
เอาสักอย่างพี่
ตรงป้ายตรงป้ายคว่ำอยู่คว่ำอยู่ หลังซ้ายได้ไหมน่ะ
น่าจะหมดไหม
แหลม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 พระรามแปด
ตกพี่
เขา
ตก
เขาเปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสามารถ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 
เฮ้ยเขายังเขาล้มอยู่เขาล้มอยู่จับเลย
ไหนไหน
เคอร์ฟิวเคอร์ฟิวเคอร์ฟิว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วพี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
ใช้เมนูอุ้มผิดเหรอ
เขาใจอุ้มผิดเขาใจอุ้มผิด
ไปอุ้มผิดเหรอ
ใจอุ้มผิดเขาอุ้มผมเขาอุ้มผมเห็นปะเนี่ยมันบั๊กเนี่ยเห็นปะ
เขาใช้เมนูอุ้มผิด
ว่าใช้เมนูอุ้มตอนนี้ผมใช้เมนูอุ้มเจ็ดอะครับเจ็ดอุ้มอะกลับแล้วนะ
คือเมนูอุ้มปกติเขาจะ เอฟ เจ็ด แล้วเนี่ยมันต้องอนุญาตก่อนเว้ย
พี่พี่กัน
เห็นไหมเนี่ยมันมันบั๊กเลยเนี่ยเขาเห็นปะ
ใครอุ้มครับเนี่ย
ที่ผมประกาศไปไงครับว่าต้องใช้เมนูเจ็ดอุ้ม
ไม่ได้ผมอุ้มไม่ได้ผม
ตำรวจอยู่ไหนครับ
ต้องพี่พี่คิดรถได้ไหม
ผมใช้ เอฟ เจ็ด ครับผมใช้ เอฟ เจ็ด
ได้ไหมได้ยัง
ตรงสะพานตรงแรมอ่ะ
standby ฮอ standby ฮอ
เอดีป่ะ
ชุบชุบเลยไหมพี่คิมชุบเลยไหม
ยังไงนี่
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยไหม
ระวังใบพัดนะหนุ่ม
เคสหนึ่งนอกเมืองนะครับ
เฮ้ยตำรวจใช้ไอ้พกอยู่แล้วไม่ดียังไม่ดี
พี่ชุบเลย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 
อยู่ตรงไหน
อยู่พระรามแปด
สะพานสะพานสะพานเคอร์ฟิวหมอเคอร์ฟิว
ครับกำลังไปครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอ่อตรงไอ้นี่เข้าหนามบิน
ตัดย้ายหมดตัดย้ายหมดตัดย้ายหมด
แยกหน่อยแยกหน่อยแยกหน่อย
มันอุ้มศพไปได้แล้วอุ้มศพไปได้แล้วมัน
ยิงเลย
พี่ยิงได้ปะ
โดนกดยับ
ไม่เกี่ยวเลยเด้อมาใกล้รถตายไม่เกี่ยวเลย
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วหนึ่ง
ชุบก่อนเลยชุบก่อนเลย
เออคอมือกูเลยเออคอมือกูเลย
แจ้งเตือนระบบจะทำการลบยานพาหนะ
ได้ยังครับเนี่ย
ในอีกหนึ่งนาทีกรุณาเก็บ
เราช่วยได้เคสหนึ่งใช่ไหม
ของท่านให้เรียบร้อย
เคสเมื่อกี้เออนะพี่
อ้าวเออ
ใช่เคสตรงนั้นเอออะ
ชิบหาย
เคสตรงสะพานอะเออ
เคสตรงนี้ช่วยได้ใช่ไหม
เหมือนเคสนั้นจะจะเออนะ
ไม่ไม่พี่ต้องปล่อย
นี่ไงเออแล้วหนึ่ง
ที่ระบบอ่ะอันเนี้ย
เออหมดแล้วเออไปแล้วนะเคสหนึ่ง
ต้องหาใหม่ครับอีกเคสหนึ่งต้องหาใหม่
ไม่พี่ต้องปล่อยไม่เหรอเขาเล่นเส้นสองเอ๋อนี่
อ๋อจบแล้วใช่ไหม
จบแล้วครับ
จบแล้วจบแล้วหรือเปล่าครับเพราะเมื่อวานเขาเออไปเออถึงแล้วครับ
โอเคครับโอเคงั้นถอนถอนถอน ปวดหัวเลยกู เฮียแต่ละวัน
อ่าคะพี่ตีคะยังไม่ได้ประกาศขูดเราใช่ไหม
ครับสองเอ๋อแล้วครับ
อาเซีย
ไงอ๋อพี่ออนมา
มาแล้วเดี๋ยว
ว่าว่าอะไรนะ
คืออันนี้พี่เมื่อกี้มันช่วยได้แล้วใช่ไหมกำลังจะชุบเลย
อ่าฮะ
แต่ว่ามันบั๊กอะแล้วมันลอยอยู่บนอากาศอะ
มันเหมือนเขา
มันช่วยได้แล้วอะพี่ get feel ป่ะ
คือสุดขาวอันนี้ใช่ไหมสุดขาวสุดขาวเขาอุ้มเราใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่
คือผมผมแย่งศพมาแล้วแล้วเนี่ยเหมือนว่ามีคนใช้เมนูอุ้ม เอฟ เจ็ด นั่นแหละแล้วเนี่ยเหมือน เอฟ เจ็ด แต่มันไม่ใช่เมนูแย่งศพมันเป็นเมนูอุ้มคนธรรมดา ที่ผมให้ดูหน้าสนจำได้ไหมสนเลไซอ่ะ แล้วเนี่ยมันทำให้ผมตัวบั๊กก็คือตัวลอย
นี่ไงมาแล้ว
คือเสียจังหวะหมดเลย
เออ เออถ้า เอฟ เจ็ด ใช่ไหมคือตอนนี้คือมันขอใช่ไหม
ใช่มันเป็นใช่มันขอ
อ๋อเออว่ะขออุ้มเนี่ยไม่หรือเปล่ามันต้องเป็นห่อหรือเปล่าถึงจะอันเนี้ย
อืมก็เมื่อกี้ก็อ่าพี่ยำพอผมผมห่อก็ได้พี่รีเมคก็ได้ลองดูลองดู
อ๋อรับอุ้ม
รีเมคเลยได้ไหม รีเมคใส่ผมเลย ไอ ดี ห้าสิบเจ็ดพี่
ฟึบฟับฟึบฟับผบโดนประหารชีวิต ตายซะ
นั่นไง เดี๋ยวเป็นท่าเชียวมีปะไม่เห็น
เจ็ดใช่ไหม
เนี่ย เนี่ยไงผมก็ยังกดได้นะ
เนี่ยพี่คิมอุ้มผมเห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อรู้แล้วคือถ้าคน
เนี่ยเนี่ยผมผมจะแย่งศพนะผมกด เอฟ เจ็ด อุ้มนะ
เออว่ะ
เห็นปะ
เนี่ยไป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 
เนี่ย
อ๋อโอเคโอเค แล้วแล้วแล้วลองอันนี้ดูลองทำมือ เอฟ หก ดู เออแหละ ก็แหละก็ก็ขอตำรวจอ่ะคือทำมือ F อันนี้ครับทำมือไอ้ไอ้นั่นแหละ ใช่
ตำรวจอะใช้ถูกแต่ว่าฝั่งเขาใช้ไม่ถูก
ใช่ฝั่งเขาใช้ไม่ถูกใช่
ทำให้เราบั๊ก
ทำให้เรา
ใช่จริงๆศพศพศพนั้นเราเราควรได้เว้ย
จังหวะนั้นคือเราเราจะเราจะได้ศพแล้วครับ
โอเคอันนี้อ๋อก็อ๋อรู้แล้วก็แปลว่าของประชาชนอ่ะคือ เอฟ เจ็ด อ่ะมันบั๊กใช่ไหมถูกไหม
ใช่ครับ
โอเค
บอกบอกว่าเมื่อไหร่จะชุบกู
เอาเอาเอาผบกูเอิดแตกแล้วเนี่ยเอา ปล่อยไว้งี้เอาไปลากต่อเลยไหมเอาขึ้นฮอลากต่อเลยไหม
ขอบคุณครับทุกคนคุณรักผมอ่ะ พี่ออนครับขอขอเลือดนะครับพี่หรือติ่งเดียว ขอบคุณครับ ไอ้อย่างงี้ไงพี่มันมันอันเนี้ยมันช่วยได้แล้วเมื่อกี้
ใช่
ก็เหลี่ยมนี้จบไปเลยอ่ะ
โอเคไม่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 
เอารีเมคผมใหม่ใช่ไหมโอเค
แล้วลองให้ดี ให้ อันแหละครับให้หนึ่งคนอุ้มหน่อย ตอนนี้ผม
F ไหนอะ F ไหนอะ
หกไงหกหก
โอเค
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูนะเดี๋ยวผมลองอุ้มดู
นี่
ขอใช่ไหมเออมันขอ
ใช่มันขอ
โอเคงั้นก็แปลว่ามันมันเกิดขึ้นที่ประชาชนมัน
มันคือท่าอะไรวะท่าเนี่ย
ปุ่มปุ่มอุ้มช่วยของประชาชนมันนะเนี่ยมันบั๊ก
น่าจะบินดูมั้งบินดูอยู่มั้งใช่ไหม
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งไปอันนี้ให้แป๊บนึง เดี๋ยวผมส่งเรื่องให้
โอเคก่อนก่อนส่งเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไอ้นี่มันขึ้นมาก่อนได้ไหม
อ๋อโอเคโอเคลืม
อืมถ้าจะปล่อยให้ลืมเลยนะจริง
ๆโอเคท่านนายกกำลังรักกูอะ ยันเรียนครับขอยันเรียน นี่ไง
เออ
นี่ไง
โอเค วันนี้ก็คง
จะให้ความเสือเปิด
เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ
เออ
เอาไว้มาเล่นให้ดูใหม่วันหลังนะ บ๊ายบายเจอกัน
เป็นรุ่นบวก